สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ Develop Property Channel นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่านะคะ หรือว่าจะมาบอกเคล็ดลับในการเลือกค้นหาที่ดินทำเลดีๆนะคะ ที่เหมาะสำหรับการสร้างบ้านนะคะ หรือว่าการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่าผู้ที่อยากจะเริ่มต้นเป็น Developer นะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ ดิฉันจะพามาเริ่มต้นที่ Developer หรือว่าตัวเราเองนะคะกำลังวางแผนที่จะเริ่มสร้างบ้านขายหรือว่าสร้างอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินทำเลที่ดีนะคะ ดิฉันจะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่หลายคนอาจจะทราบกันดีอยู่แล้ว หรือว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการหาที่ดินนะคะ จึงอยากจะมาเล่ามาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้กันเลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ดิฉันได้แยกเอาไว้เป็นหัวข้อนะคะ ให้เพื่อนๆได้อ่านได้รับชมรับฟังนะคะ หัวข้อที่1นะคะ การค้นหาที่ดิน รูปทรงที่ดินควรเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ หรือว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะขนาดแปลงที่ดินไม่ควรจะเล็กเกินไป หรือว่าไม่ควรจะใหญ่มากเกินไป อันนี้สำหรับตัวเราเองหรือว่า Developer ผู้ที่จะเริ่มต้นสร้างบ้านขายนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทใหญ่ๆ หรือว่าบริษัทที่เขาสร้างอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะคนละส่วนกันนะคะ เพราะว่าบริษัทใหญ่ๆ ส่วนมากเขาซื้อที่ดินเขาจะซื้อที่ดินแปลงใหญ่ๆ ยกแปลงไปเลยนะคะเนื่องจากว่าเขาสร้างบ้านขายค่ะ เขาต้องการสร้างในปริมาณที่มากๆนะคะ หรือว่าที่เราเห็นกันในโครงการใหญ่ๆในบ้านเรานั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่ดินต้องไม่ใช่ที่ดินตาบอดนะคะ หรือว่าให้ท่านพิจารณาดูรูปร่างแล้วก็รูปทรงของที่ดินให้ดีๆก่อนที่ท่านจะตกลงตัดสินใจซื้อที่ดินนะคะ หัวข้อที่ 2 สภาพดินต้องอุดมสมบูรณ์นะคะ พื้นที่ควรสูงกว่าถนน ยิ่งสูงยิ่งดีนะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้มีแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่ใกล้ หรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ เรามีระบบระบายน้ำอยู่ทั่วทุกพื้นที่อยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำธรรมชาติก็ได้นะคะ เรามาดูกันที่หัวข้อที่ 3 นะคะ ให้เลือกที่ดินเฉพาะที่อยู่ในชุมชน หรือว่าอยู่ใกล้ชุมชนเท่านั้นนะคะ ลักษณะดินและสภาพแวดล้อม ต้องเกื้อหนุนในการใช้ประโยชน์เท่านั้นนะคะ ต้องให้อยู่ในแนวเสาไฟฟ้า แนวประปา แนวสายโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าให้อยู่ใกล้นะคะ คือจะต้องให้มีแนวเสาไฟฟ้า แนวประปา แนวสายโทรศัพท์วิ่งผ่าน ไม่เช่นนั้นนะคะ หากท่านต้องการจะสร้างบ้านขาย ท่านจะต้องเริ่มต้นขออนุญาตใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เรามาดูกันที่หัวข้อที่ 4 นะคะ ต้องเป็นที่ดินติดถนนนะคะ หรือว่ามีทางเข้าออกเป็นของตนเอง หรือที่ดินที่มีถนนตัดผ่าน มีทางสาธารณประโยชน์ตัดผ่าน เข้าออกสะดวกสบายนะคะ หรือว่าท่านจำเป็นที่จะต้องไปซื้อที่ดินที่ห่างจากถนนเมนหลักเข้าไปนะคะ ถ้าระยะห่างนะคะ อย่างน้อยต้องไม่เกิน 1 กิโลเมตร หรือว่าอย่าให้ลึกมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ ทิวทัศน์บริเวณใกล้เคียงต้องสวยงาม ลักษณะดินต้องสามารถใช้ทำประโยชน์ได้ และต้องไม่ติดข้อจำกัดทางกฎหมายนะคะ มาดูกันที่หัวข้อที่ 5 นะคะ ตรวจเช็คที่ดินทุกครั้งก่อนซื้อ หรือเลือกซื้อที่ดินที่ปลอดภัย เช็คเอกสารแสดงสิทธิ์ในที่ดินให้ถูกต้องครบถ้วน ให้เลือกซื้อที่ดินที่สามารถทำการซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมาย หรือให้เลือกซื้อที่ดินที่มีโฉนดนั่นเองนะคะ มาดูกันที่หัวข้อที่ 6 นะคะ ให้เลือกซื้อที่ดินเมื่อแน่ใจว่าเรามีโอกาสหรือว่าเรามองเห็นแน่ชัดอยู่แล้วว่าที่ดินแปลงนี้ทำเลดี สะดวก ใกล้ชุมชน แล้วเมื่อเราเลือกซื้อแปลงนี้ไปแล้ว สามารถทำประโยชน์อะไรได้บ้าง หรือว่าเอาง่ายๆเลยนะคะ ว่าเราซื้อที่ดินแปลงนี้ไปแล้ว สามารถเพิ่มพูนอะไรให้เราได้บ้างนะคะ หัวข้อที่ 7 นะคะ ให้เลือกซื้อที่ดินที่ไม่ต่ำกว่าถนน หรือที่ดินตรงนั้น น้ำต้องไม่ท่วมถึง อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะ อันนี้สำคัญเอามากๆ เพราะว่า ถ้าเราเองไม่ศึกษาข้อมูลดูก่อนที่จะซื้อที่ดิน ก็อาจจะทำให้ผิดพลาดได้นะคะ อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากนะคะ เนื่องจากว่า ถ้าเราจะสร้างหมู่บ้านขายนี้ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ได้เอาเลยนะคะ หัวข้อที่ 8 นะคะ ให้เลือกซื้อที่ดินที่มีโฉนดเท่านั้นนะคะ ตรวจสอบที่มาที่ไปของโฉนด ตรวจสอบเอกสารแสดงสิทธิ์ ให้มั่นใจว่าโฉนดที่ดินแปลงนี้ไม่ติดข้อจำกัดอะไรต่างๆของกฎหมายนะคะ แล้วก็ที่ดินไม่ควรอยู่ห่างไกลความเจริญมากนะคะ หรือว่า พูดง่ายๆก็คือ ต้องไม่อยู่ห่างไกลการคมนาคม ให้มากจนเกินไปนะคะ มาดูกันที่หัวข้อที่ 9 นะคะ ให้เลือกซื้อที่ดินที่ไม่ติดกับโรงงานอุตสาหกรรม ถ้าเป็นไปได้นะคะ เลือกที่จะไม่ซื้อใกล้โซนอุตสาหกรรมนะคะ เนื่องจากว่า ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะสร้างอสังหาริมทรัพย์ ใกล้อุตสาหกรรม หรือว่าใกล้โซนอุตสาหกรรม อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ สำคัญเอามากๆ มาที่หัวข้อที่ 10 กันนะคะ ที่ดินที่เราจะต้องเลือกซื้อเนี่ยนะคะ จะต้องไม่ใช่ที่ดินบ่อน้ำหรือคลองระบายน้ำนะคะ ให้นึกภาพตามนะคะ ถ้าเราไปซื้อที่ดินที่เป็นบ่อน้ำนะคะ เราจะต้องทำการระบายน้ำออกไปจำนวนมาก แล้วยังจะต้องถมดินอีกจำนวนมากเช่นกันนะคะ นั่นก็จะเป็นการสิ้นเปลืองต้นทุนของตัวเรามากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้จะต้องตัดสินใจให้ดีๆก่อนที่จะเลือกซื้อที่ดินนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม ทั้งหมดนี้นะคะ ที่ดิฉันได้รวบรวมมานะคะ เป็นเทคนิคเคล็ดลับง่ายๆสำหรับการเลือกซื้อที่ดิน การเลือกค้นหาที่ดินทำเลที่ดีๆนะคะ ไว้สำหรับการสร้างบ้านหรือว่าสร้างอสังหาริมทรัพย์ของเรา หรือว่าของตัวท่านเองนะคะ ที่ตัวดิฉันเองได้มาเล่าได้มาบอกกล่าวกับท่านผู้ชมผู้ติดตาม ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ฝากติดตาม EP ที่ 3 ด้วยนะคะ เราจะมาดูเรื่องโฉนดที่ดิน การรังวัดที่ดินกันนะคะ อย่างที่บอกกันนะคะ ช่องเราเป็นช่องใหม่ เป็นช่องเริ่มต้นใหม่สำหรับผู้ที่จะอยากเริ่มต้นสร้างอสังหาริมทรัพย์นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ หากมีคอมเมนต์ยังไงให้ inbox เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปกันได้เลยนะคะ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ